สวัสดีชาวสิงห์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ แปด มิถุนายนนะคะ คุณได้ไพ่ The Hierophant กลับหัวส่วนเขาเป็น ห้า เหรียญนะคะ ขึ้นมากลับหัวเหมือนกันนะ ค่ะ ก็พลังงานบวกเนี่ยกำลังจะเข้ามานะคะ เพียงแต่ในช่วงนี้อาจจะต้องเอ่อร่วมกันฝ่าฟันปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าต้องมีความอดทนให้แก่กันนะ ช่วงนี้อาจจะหนักหน่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาเนี่ยอาจจะมีปัญหาส่วนตัวด้วย แล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ระหว่างคนรักด้วยนะ มันมีพลังงาน red flag นะคะ ซึ่งหมายถึงสัญญาณอันตราย เมย์มองว่าเราควรจะหาสาเหตุนะคะ ที่แท้จริงที่ทำให้เราเป็นทุกข์ หรือว่าสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เราผิดใจกัน แล้วก็ช่วยกันนะคะ แก้ไขหรือว่าปรับตัวในจุดนั้นนะ เพื่อให้ความสัมพันธ์นะนะคะ ในอนาคตเนี่ยมันดีตลอดไปนะคะ แล้วก็มีพลังงาน improving health วันนี้ยังไงก็นอกจากจะเครียดเรื่องงานเรื่องความรักแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะคะต้องดูแลเอาใจใส่ตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคระบาด หรือว่าเป็นเรื่องโรคประจำตัว แล้วก็ความเครียดด้วยนะคะ ต้องพยายามไม่เครียดมากจนเกินไปนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ยังสามารถแก้ไขได้นะคะ ปัญหานะ